ในช่วงนี้มาติดตามข่าวความมั่นคงกับคุณพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ความภาคภูมิใจของททบนะครับก็คือพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์แห่งใหม่นั่นเองครับ
ค่ะบรรยากาศต้องบอกว่าในวันนี้นะคะมากันคับคั่งเลยนะคะทั้งผู้ผลิตรายการนะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงบรรดาผู้ประกาศข่าวก็มากันเรียกว่าเต็มกันไปหมดเลยนะคะ
ครับ จริงๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านผบ.ทบ.เนี่ยพูดถึงสื่อ
ครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ที่ไปมอบนโยบายในการคัดสรรสปชเนี่ยฮะท่านก็พูดถึงสื่อไปหนึ่ง
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันแล้ว วันนี้ก็พูดถึงสื่ออีกนะฮะแต่ว่าพูดในทำนองที่ว่าอยากจะให้สื่อเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนในชาติ
ค่ะ ค่ะตึกใหม่แต่นโยบายเดิมนะคะคือเรายังเน้นความเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
ครับ
แล้วก็เพื่อความมั่นคงนั่นเองนะคะ
ครับ ครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นพันธกิจของเราทุกๆคนด้วยนะครับที่จะนำเสนอข่าวสารที่เป็นกลางแล้วก็สร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ
พลวัฒน์มีภาพให้ชมใช่ไหมวันนี้
ใช่แล้วละครับ
เชิญเลยฮะ
ครับผมวันนี้นะครับมีพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์แห่งใหม่ของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวย่างสำคัญนะครับในการนำพาสถานีก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลทีวีอย่างเต็มรูปแบบนะครับและที่สำคัญก็เป็นการสร้างความเป็นหนึ่งของโทรทัศน์ไทยแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารความบันเทิงที่มีคุณภาพสู่สายตาของคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับเรามาติดตามพร้อมๆกันครับ
เป็นเวลากว่า 56 ปีแล้วที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกยังยืนหยัดเผยแพร่ข่าวสารความรู้และความบันเทิงให้แก่ผู้ชม ซึ่งวันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกก้าวเข้าสู่การออกอากาศด้วยระบบดิจิตอลที่มีความทันสมัยและมาตรฐานสากล ดังนั้นเพื่อการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพททบ 5 จึงได้ออกแบบอาคารอเนกประสงค์ททบ ภายใต้แนวคิดททบ 5 ก้าวสู่ยุคใหม่ The New Era of TV5 เป็นสถานที่รองรับโครงสร้างใหม่ของการออกอากาศ ที่เป็นศูนย์กลางกิจการโทรทัศน์ด้านความมั่นคง ซึ่งวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ประธานคณะกรรมการบริหารกิจการโทรทัศน์กองทัพบก เป็นประธานในพิธีสงฆ์และพิธีเปิดอาคารอเนกประสงค์ททบ ซึ่งมีพลโทชาติอุดมติถาสิริ รองเสนาธิการทหารบก กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกให้การต้อนรับซึ่งภายในงานได้มีผู้บัญชาการเหล่าทัพ คณะที่ปรึกษา บุคคลสำคัญ ผู้ผลิตรายการ ศิลปินดารานักแสดง และหน่วยงานข้างเคียงต่างมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก พร้อมเยี่ยมชมอาคารอเนกประสงค์แห่งใหม่ ซึ่งแบ่งพื้นที่งานออกเป็น 3 กลุ่ม คือกลุ่มอาคารสันทนาการ อาคารสำนักงานที่จอดรถ อาคารปฏิบัติการ โดยเป็นอาคารสูง 20 ชั้น ที่ถูกออกแบบด้วยรูปลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความโดดเด่นทันสมัยบนถนนพหลโยธิน มีชั้นใต้ดินและลานจอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า อาคารปฏิบัติการออกอากาศ สตูดิโอข่าวครบวงจร ทั้งยังเป็นอาคารสำนักงานให้เช่า ห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยง ห้องกิจกรรมสันทนาการ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน รวมทั้งเป็นพื้นที่อาคารจอดรถมากกว่า 600 คัน ใช้เวลาวางแผนและดำเนินการมากว่า 3 ปี ซึ่งขณะนี้พร้อมแล้วที่จะใช้สถานที่แห่งนี้ดำเนินงานและผลิตผลงานโทรทัศน์ที่มีคุณภาพสู่สายตาผู้ชม
อาคารอเนกประสงค์นี้ถือเป็นความภาคภูมิใจกันร่วมกันของกองทัพบกนะครับ ทั้งอดีตผู้บัญชาอดีตผู้ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบันเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันนะครับ ทั้งกองทัพบก แล้วก็ภาคประชาชน ภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนททบ.5 มาโดยตลอดนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน ปัจจุบันนั้นจะเห็นได้ว่าการใช้สื่อต่างๆนั้นมีความก้าวหน้าไปมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน วันนี้เขากล่าวว่าโลกไร้พรมแดน เพราะฉะนั้นการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนั้นต้องทำด้วยความรวดเร็ว มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาวะเหตุการณ์ภายนอกซึ่งเปลี่ยนแปลงไป มิฉะนั้นแล้วก็การแข่งขันนั้นทางด้านนี้ทำธุรกิจด้านนี้ก็ไม่สามารถจะเดินหน้าไปข้างหน้าได้
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกยังยึดมั่นการเป็นศูนย์กลางของกิจการโทรทัศน์ไทย ทั้งเป็นผู้ให้บริการโครงข่ายสถานีโทรทัศน์ระบบดิจิตอลทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคง เป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีโกลบอลเน็ตเวิร์กหรือ TGN ออกอากาศ 177 ประเทศทั่วโลก เป็นศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก เป็นผู้ให้บริการเว็บไซต์และการผลิตรายการเป็นต้นด้วยการพัฒนาศักยภาพและความเป็นหนึ่งของโทรทัศน์ไทย ภายใต้การเป็นโทรทัศน์บริการสาธารณะเพื่อความมั่นคง ซึ่งยึดมั่นในการเทิดทูนและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความเป็นกลาง สร้างสรรค์รายการเพื่อประโยชน์ของผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ ดังสโลแกนของสถานีที่ว่าททบ 5 นำคุณค่าสู่สังคมไทย ทีมข่าวททบ 5 รายงาน
ครับอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับมีความสูง 20 ชั้นนะครับแล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้นนะครับตอนนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวสนามเป้านะครับก็คงจะเห็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับแล้วก็ยิ่งกลางคืนนั้นเปิดไฟก็ยิ่งสวยงามมากแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับนี่จะเป็นสถานที่สำคัญนะครับที่ทีมงานของเรานั้นจะผลิตสื่อคุณภาพนะครับแล้วก็นำคุณค่าสู่สังคมไทยต่อไปนะครับมาต่อกันที่มูลนิธิ